สวัสดีครับผมลุงหลอด FC มื้อนี้ก็มี การเชียร์บั้งไฟใกล้หน้าฐานมาเป็นอุทาหรณ์นะครับผมว่าสิเกิดเหตุการณ์จั่งซี้บ่คาดฝันให้เฮาเฮ็ดจั่งใดครับอย่าเข้าไปใกล้ครับ อุทาหรณ์คลิปนี้ก็ไปเบิ่งครับอุทาหรณ์นะครับไปชมกันเลยครับ
บนฐานคือลั่นทองคำครับบวกเลลีตาบวกป่าครับ รอลุ้นรอเชียร์ครับ เก้าสิบสิบวิเที่ยงยี่ ยี่สี่แต่มีครับมีถูกราคาครับรอลุ้นกันไป
ลูกหลานในงานลั่นทองคำ บวกเทพธิราชจากเมืองพนมไพร
ลั่น
บวกเลนิตา
บวกเทเวลาน้ำครับ
บวกไปนะครับ
<laughs>
นำมาสู่บนได้ชนะ ถอยขึ้นสูงสูงลงกลางจ้าทำคะแนนได้เยอะๆ เป้าหมายคือสถิติใหม่นะครับเลขห้าร้อย เอาเลยห้าร้อยเก้าบางทีขอห้าร้อยสิบนะ สิไปต่อ หรือพ่อตรงนี้ ติดตามต่อไป ลั่นทองคำ ขออนุญาต จงโชคดีสาม สองหนึ่งไป เออผมผมผม
ไม่แตกนอกฐาน
เอาให้มันเข้าคนไปเลย โสกันจะเพิ่งโสกัน เออจะเฝ้าโสกันจะเฝ้าโสกัน จะเฝ้าโสกันกันไปก่อน เทพไปซื้อผ้ามาใส่มือเศร้าไอ้เข้มเป็นผู้ใส่ให้ถือไฟใหม่เบิด
เดี๋ยวเฮามาเบิ่งภาพช้ากันอีกทีหนึ่งนะครับผมคอยเบิ่งกันไปครับบั้งไฟกำลังสิขึ้นจุดออกจากฐานครับหางวิดฐานได้ วิดฐานพอดีก็เลยแตกนะครับผม บั้งไฟมือนั้นแพ้นะครับผมบ่ได้จาวนะครับ แตกนอกฐานครับ เชิญรับประทานนะครับผมแต่ที่เอาคลิปนี้มาให้พี่ให้น้องเบิ่ง ก็คือว่า บ่ได้ว่าเป็นการแบบซ้ำเติมอาจารย์สร้างนะครับ มื้อนั้นราคาอยู่ที่ยี่สี่ เก้าสิบ สิบวิ เบิ่งครับ เบิ่งการแตกนะครับ เงินปัจจัยการเชียร์นั้นหลายคักครับ เบิ่งครับ ระเบิดเลยครับ หางวิดขึ้นไปจากฐานแล้วนะครับ หลุดลงมาครับ ลุงหลอดตกใจอย่างบักแห้งเลยนะครับ เพราะว่าเสียหลายครับบังนี้ครับ แต่ว่าลุงหลอดบ่ได้อยู่ใกล้นะครับ เพราะว่าลุงหลอดไปหลายสนาม ความผิดพลาดมันเกิดขึ้นได้ขี้มือขี้เกียเป็นของบ่แน่นอนครับ เห็นว่ามันตกกอบก้อนหนึ่งก้อนล่าสุดตกลงมานั่นข้างคนนะครับ คนกระโดดลงน้ำเลยนะครับ น้ำที่มันเป็นบวกอยู่ตรงนั้นนะครับ คนโดดลงไปเลยนะครับ แล้วก็ไอ้ซิโมงอ่ะ <laughs> ไอ้ไพ่ดำครับ อยู่ตรงก้อนขี้มือตกลงตรงกลางกลางคลิปนั่นครับ เรานอนเปอยู่หันแล้วลูกออกท่านนะครับผม เปของเรามือนั้นนะขาดเป็นหู้บักใหญ่เลยนะครับ ขี่เกียร์ตกลงหันกับมือตกลงหัน แล้วก็มีผู้หญิงผู้หนึ่งนะครับผมก็จักประมาณจักสี่สิบห้าสิบนี่แหละครับ เพิ่นแลนครับ เพิ่นตกใจเพิ่นแลนส้นกับเหล็กนะครับผม ศีรษะเลือดไหลนะครับ <laughs> ศีรษะแตกนะครับผม ก็โอ้เป็นอุทาหรณ์อย่างดีอย่าเข้าไปใกล้เด้อครับเด้อ และถ้าประกันสิมาใช้เวลาหลายชั่วโมงเลยนะครับจนคนเจ็บก็จนเมื่อยครับจนอยากกลับบ้านนะครับ มันอันตรายแท้ๆนะครับ ผมลุงหลอด FC ก็ขอฝากให้เป็นอุทาหรณ์หลายๆคนนะครับ อย่าเข้าไปใกล้ในเขตอันตรายครับ ความปลอดภัยมาเป็นอันดับหนึ่งครับ งานเพิ่นก็สิจัดไปได้ต่อคันหากบ่มีอันตรายครับ ก็เกิดอันตรายขึ้นงานเพิ่นก็ยุตินะครับ ฝากพี่ฝากน้องไว้ใน <laughs> ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเลยนะครับผมด้วยความปรารถนาดีจากลุงหลอด FC นะครับผมเป็นห่วงพี่ห่วงน้องได้อยู่นำกันโดนๆนะครับผมการที่เฮาเชียร์บั้งไฟหรือมักบั้งไฟความปลอดภัยเฮาก็ต้องมาเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับ กรรมการเพิ่นก็สิแจ้งตลอดครับอ้ายกะทิก็แล่นไปทางใดบุครับ <laughs> เพิ่นอยู่พุ่นทั้งฝั่งหนองฝั่งพุ่นนะครับผมแต่ว่าอ้ายไพ่ดำอยู่ฝั่งทั้งลุงหลอดนี่แหละครับพอเกิดเหตุหลังเกิดเหตุลุงหลอดก็ฟ้าวแล่นไปหานะครับเพิ่นก็ปลอดภัยดีทุกคนนะครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ